ลดหย่อนภาษี 2568 มีอะไรบ้างช้อปดีมีคืนเที่ยวเมืองรองเงินบริจาคหักได้เท่าไหร่เช็คก่อนยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ลดหย่อนภาษี 2568 เป็นเรื่องที่มนุษย์เงินเดือนควรเตรียมให้พร้อมทั้งการคำนวณภาษี https://money.kapook.com/view296663.htm เงินได้บุคคลธรรมดาและการตรวจสอบสิทธิลดหย่อนต่างๆก่อนถึงช่วงยื่นภาษี https://money.kapook.com/view139692.html ในช่วงต้นปี 2569 มนุษย์เงินเดือนถึงเวลาวางแผนเรื่องภาษีกันอีกครั้งใครที่มีรายได้ตลอดปี 2568 ควรเตรียมคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา https://money.kapook.com/view112464.htm ให้พร้อมก่อนถึงช่วงยื่นภาษี 2568 เพราะการวางแผนล่วงหน้าจะช่วยให้เราใช้สิทธิลดหย่อนภาษีได้ครบถ้วนและคุ้มค่าที่สุด โดยปีนี้ยังมีหลายมาตรการที่สามารถใช้ลดหย่อนภาษี 2568 ได้เหมือนเดิม พร้อมกับเพิ่มมาตรการใหม่ๆ เข้ามาดูกันว่าในปีภาษี 2568 มีวิธีไหนที่ช่วยประหยัดภาษี https://money.kapook.com/tax ให้เราได้บ้างแต่ก่อนอื่นเรามาศึกษาเรื่องอัตราภาษีกันสักนิด อัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี 2568 สำหรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาปี 2568 ยังคงใช้อัตราภาษีแบบขั้นบันไดเช่นเดิมคือเสียภาษีในอัตราหา0ถึง 35% ต่อปี โดยคำนวณจากฐานเงินได้สุทธิของแต่ละบุคคลดังนี้ วิธีคำนวณ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 2568 ถ้าอยากรู้ว่าปีนี้ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือไม่อยู่ในฐานภาษีใดและควรใช้สิทธิลดหย่อนภาษีหรือเปล่าลองคำนวณหาเงินได้สุทธิตามขั้นตอนต่อไปนี้ก่อน เงินได้สุทธิรายได้ทั้งหมดในปีนั้น ค่าใช้จ่าย ค่าลดหย่อนภาษี นำรายได้ทุกอย่างที่ได้รับมาในปีนี้มารวมกันไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนค่าคอมมิชชั่นโบนัสเงินจากการค้าขายดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารเงินปันผลหุ้นและอื่นๆ ลบออกด้วยค่าใช้จ่ายส่วนตัวซึ่งแตกต่างกันตามประเภทของเงินได้คือ เงินได้ประเภทที่ 1 และ 2 หักค่าใช้จ่ายรวมกันได้ไม่เกิน 50% ของเงินได้และไม่เกิน 100,000 บาท เงินได้ประเภทที่ 3 หักค่าใช้จ่ายได้ 50% ของเงินได้แต่ไม่เกิน 100,000 บาทหรือตามที่จ่ายจริง เงินได้ประเภทที่ 4 ไม่สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ เงินได้ประเภทที่ 5 หักค่าใช้จ่ายได้ 10-30% ขึ้นอยู่กับประเภททรัพย์สินหรือหักตามจริง เงินได้ประเภทที่ 6 หักค่าใช้จ่ายได้ 30-60% ขึ้นอยู่กับอาชีพหรือหักตามจริง เงินได้ประเภทที่ 7 หักค่าใช้จ่ายได้ 60% ของเงินได้หรือหักตามจริง เงินได้ประเภทที่ 8 หักค่าใช้จ่ายแบบเหมา 40-60% ของเงินได้หรือหักตามจริง เงินได้พึงประเมินคืออะไรแต่ละประเภทหักค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ https://money.kapook.com/view279795.html เช่นในคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนมีรายได้จากเงินเดือนโบนัสค่าคอมมิชชั่นเพียงอย่างเดียวถือเป็นเงินได้ประเภทที่ 1 สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ 50% ของเงินได้แต่ไม่เกิน 100,000 บาท